สบายดีเนาะท่านผู้ชม มื้อนี้ก็มาพบกับช่องสาวแพรสาวสะหวันนะเขตนั่นเองเนาะ มาพบมาพ้อกันคือเก่าเนาะ จั่งใดก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเนาะ เพื่อเป็นกำลังใจให้แพรเฮ็ดคลิปต่อไปเนาะพี่น้องเนาะ จั่งใดก็ขอขอบอกขอบใจขอบคุณหลายๆ เด้อพี่น้อง FC สู่ผู้สู่คนเนาะ ที่ให้กำลังใจแพรเสมอมา ที่กดติดตามเนาะ มื้อนี้เนาะแพรก็สิมาเว้าถึงเรื่องเนาะว่าค่าแรงขั้นต่ำอยู่ฝั่งลาว แล้วก็ฝั่งไทยเนาะพี่น้อง ว่าแตกต่างกันแนวใดเนาะ มื้อนี้แพรสิมาเว้าให้ท่านผู้ชมฟังเนาะ เอาเป็นว่าทางบ้านแพรก่อนก็แล้วกันเนาะ ทางฝั่งลาวเนาะพี่น้อง ก็คือเนาะ ค่าแรงขั้นต่ำเนาะ อยู่ฝั่งลาวเนาะ ตอนนี้นะ ตอนนี้ก็ถือว่าแพงอยู่เนาะพี่น้อง จักหน่อยก็ประมาณล้านหนึ่งล้านปลายเนาะพี่น้อง ค่าแรงขั้นต่ำ ล้านหนึ่งล้านปลายก็คือว่าเนาะ ล้านกีบเนาะพี่น้อง ล้านกีบก็ประมาณ 4,000 เนาะ 4,000 กว่าบาทเนาะพี่น้องเนาะ ล้านปลายเนาะพี่น้อง ถ้าเปรียบเทียบเป็นเงินไทยก็ประมาณ 4,000 กว่าบาทเนาะพี่น้อง แต่สมัยอัน 10 กว่าปีที่แล้วนะ ที่แพรเฮ็ดงานเนาะ ทำงานเป็นแม่บ้านอยู่ สปป. ลาวนั่นเองเนาะ บ้านแพรนั่นเองเนาะพี่น้อง ก็คือแต่ก่อนได้เงินเดือนน้อยได้เนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าเงินเดือนแค่แสนเนาะ แสนสองแสนเนาะพี่น้อง แสนสองแสนกะ ถ้าเป็นเงินไทยกะ 700-800 เนาะ แต่สมัย 10 ปีที่แล้วเนาะ แต่สมัยแพรเฮ็ดงานเป็นแม่บ้านแต่กี้เนาะ แต่เดี๋ยวนี้มันกะแพงขึ้นมากะประมาณล้านปลายเนาะ ล้านปลายกะเท่ากับว่าเงินไทยก็ 4,000 กว่าบาทเนาะพี่น้อง ก็ถือว่าหลายขึ้นมาอยู่จักหน่อยเนาะ ดีกว่าเมื่อก่อนเนาะพี่น้อง ค่าแรงขั้นต่ำก็ตามนั้นแหละเนาะพี่น้อง ก็แล้วแต่ว่าถ้าคนงานหรือว่าจั่งใดขยันเนาะ มันก็อาจสิได้หลายกว่าหั้นเนาะพี่น้อง ก็ประมาณล้าน ล้านปลายประมาณนี้แหละเนาะพี่น้อง ขั้นต่ำเนาะ ค่าแรงขั้นต่ำอยู่ฝั่งลาว พูดถึงว่าอยู่ฝั่งไทยเนาะ อยู่ฝั่งไทยมันก็ค่าแรงขั้นต่ำมัน คือบ้านแพรเนาะ มาเฮ็ดเวียกหรือว่ามาเฮ็ดงานอยู่ไทยเนาะ ค่าแรงขั้นต่ำก็ได้ 300 เลยเนาะพี่น้อง 300 นี่ก็ถือว่าหลายเนาะ หลายกว่าอยู่ประเทศแพรเนาะ 300 นี่ก็เฉลี่ยก็เดือนหนึ่ง 8-9,000 เลยเนาะพี่น้อง 9,000 กว่าบาทเลยเนาะพี่น้อง จั่งใดมันก็หลายกว่าอยู่บ้านแพรเนาะ ส่วนมากนะคนบ้านแพรก็ถึงว่าเลือกเนาะ เลือกมาทางฝั่งไทยเนาะ มาเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานเนาะ เพราะว่ามันได้ค่าแรงหลายกว่า แล้วก็อัตราเงินเนาะก็หลายเนาะ หลายกว่าอยู่ประเทศแพรเนาะ แต่ว่าค่าแรงขั้นต่ำมันอยู่บ้านแพรนั่น เดือนละล้าน ล้านปลายนี่ก็ มันก็แล้วแต่เนาะ เฒ่าแก่เจ้านายเนาะ ว่าถ้าลูกน้องผู้ใดขยันหรือว่าจั่งใดนี่ เพิ่นก็อาจสิขึ้นให้หรือว่าเพิ่มให้ได้หลายกว่าล้านปลายหรือว่า 2 ล้านก็ได้เนาะ อันนี้ก็มันขึ้นอยู่ที่ว่าเฮาขยันบ่ หรือว่าอิหยังบ่เนาะ ก็สิคล้ายๆ กับไทยนี่แหละเนาะ ว่าเขาจ้างเนาะ ลูกจ้างมานี่เนาะ ก็ถ้าว่าขยันเฮ็ดงานดีเนาะ ขยันเฮ็ดงานดีอย่างนี้ เฮาก็ เฒ่าแก่หรือว่าเจ้านายเขาเจ้าก็สิเพิ่มขึ้นเงินเดือนให้เนาะ ก็สินี่แหละเนาะ ก็สิคือๆ กัน คล้ายๆ กัน แต่ว่าถ้าอยู่บ้านแพนั่นได้ล้าน 2 ล้านนี่ก็ถือว่าโอเคได้เนาะพี่น้อง เพราะว่าแต่สมัยแพเข้าโรงเรียนแต่กี้เนาะ แล้วก็ออกโรงเรียนมาแล้วก็ไปเฮ็ดงานเป็นงานแม่บ้านเนาะ อยู่เนี่ย อยู่ในเมืองแขวงสะหวันนะเขตนี่แหละเนาะพี่น้อง ก็ได้เงินเดือนแค่แสนเนาะ แสนปลาย พูดถึงเนาะพี่น้อง เฮาเฮ็ดงานอยู่ไสหรือว่าเงินเดือนน้อยหรือหลายเนาะ ถ้าเฮามีความอดทนขยันเนาะ มันกะได้เงินหมดนั่นแหละเนาะพี่น้องเนาะ เฮารู้จักแบบว่า วิธีการเนาะ ใช้เงินเนาะ ว่าเงินเดือนน้อยเงินเดือนหลายก็อยู่ที่เฮาเก็บเนาะพี่น้อง ถึงอยู่ประเทศแพเอง เดือนละพันเนาะ มันก็คือได้เต็มหั้นแหละเนาะพี่น้องเนาะ เงินเดือนละพัน เงินเดือน 200,000 เนาะ 200,000 กว่า ถ้าว่าสมัยคุมื้อนี่มันกะแพงขึ้นมาจักหน่อย เดือนละ 2 ล้านอะ 2 ล้านก็เดือนละ 8,000 อะ เดือนละ 8,000 กะจั่งใดมันกะเหลือเก็บมันนั่นแหละเนาะ คันเฮารู้จักเก็บรู้จักออมเนาะพี่น้อง กะสินี่แหละเนาะพี่น้องเนาะ ถึงเรื่องเนาะ ค่าแรงขั้นต่ำจากฝั่งไทยเนาะ ฝั่งลาวเนาะพี่น้องเนาะ ว่าแตกต่างกันแนวใดเนาะพี่น้องเนาะ แพกะสิได้จบคลิปลงเพียงเท่านี้เนาะ จั่งใดกะอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเนาะ จั่งใดกะขอมุกขอบใจ FC ทุกผู้ทุกคนเนาะ ที่ติดตามแพ ที่ให้กำลังใจแพเสมอมาเนาะพี่น้องเนาะ จั่งใดกะพ้อกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องเนาะ มื้อนี้แพขอลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้เนาะ สบายดี